สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมอีกแล้วนะครับนายเดบิกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเก็บ challenge นะครับนะช่วงนี้ไม่ได้ไต่ challenge เลยแม้แต่ปลายนิ้วนะครับนะก็ challenge ในรอบนี้นะครับจะเป็น challenge เคา battle นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดทีมที่ผมจะเอาไปสักครู่นะครับนะเดี๋ยวผมขอจัดแบบโบนัสคะแนนนะครับนะเพราะว่าถ้ามันมีตัวอะไรที่ใช้ในการ buff คะแนนได้เราก็อยากจะเอาไป buff อยู่แล้วเพื่อที่จะไม่ให้มันเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยคือผมขี้เกียจเล่นเยอะๆเราอยากได้คะแนนแบบเยอะๆเราก็อัดตัวที่มันได้โบนัสคะแนนเยอะนะครับนะโอเคพลังของปาร์ตี้ผมก็จะอยู่ประมาณ 80% โอ้โหแม่งโคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับนะแต่ว่ามีเท่านี้ก็ใส่เท่านี้ไปก่อนผมไม่อยากจะแบบว่าเพิ่งอยากไป up อะไรมันเยอะนะครับนะอ่ะเดี๋ยวตัววันนี้เดี๋ยวผมจะเอาพี่เสกไปเล่นแล้วกันรุจินะครับนะเดี๋ยวเราจะเอารุจิไปแต่งเคาน์เบิลเพราะว่าในหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันเป็นรุจิกับบูโน่ไงเราก็เลยเอารุจิไปเล่นซะหน่อยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าตัวเฮียแกยังเก่งอยู่เลยนะช่วงนี้นะครับนะยังเอามาตบได้หลายตัวตบอาคาก็ได้ตบกราฟก็ยังพอสู้ได้นะครับนะถ้าฝีมือแบบไล่เลี่ยกัน step ชั้นเชิงยังพอสูสีกันอย่างเงี้ยผมว่ารุจิมันยังมีทางที่จะสู้กราฟได้แบบนะถ้าฝีมือสูสีอย่างเงี้ยคือรุจิมันพอสู้กราฟได้นะครับนะประมาณนั้นนะผมว่ารุจิเนี่ย meta นี้ยังเล่นได้นะครับนะสบายๆนั่นเองนะครับนะถ้าใครฝีมือเล่นรุจิเก่งๆนี่บอกเลยว่าโคตรเทพเลยนะครับนะโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มเคา battle กันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมที่1ครับสำหรับรุจิของเราคือวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมไม่ได้ warm มือมาเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ warm นะครับนะ <laughs> รุจิที่ผมเอามาเล่นนะครับจะเป็นรุจิเวล80นะครับนะใส่เหรียญได้แค่2เหรียญก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับนะเจอโอเด้งด้วยโอ้ว้าวโอเด้งนี่เป็นอมตะในธงใช่ไหมแล้วก็ถ้าอยู่ในธงเป็นอมตะนะครับแต่ว่าถ้าเจอแชงก็แห้งนะครับ <laughs> มาครับ ready แต่ว่าทีมเราไม่มีแชงเลยขอโอเคขอกุญแจเราได้กุญแจครับเรา warp ไปก่อน ถ้าเราโดนตีล้มเนี่ยเราจะกุญแจตกไงฮัลโหลโอเคพูดปุ๊บก็ตกปั๊บ <laughs> พูดปุ๊บก็ตกปั๊บโอเคเอาไปก่อนนะครับเราให้เพื่อนเล่นไปก่อนแล้วกัน ให้เขาจ่าย skill กันให้เสร็จอ้าวโอเด้งหลบงี้เรียบร้อยเอ้าโอเคมีคนล่วงก่อนเอาแชงอึ๊บอ๋อลืมไปมันมีฮาคิ <laughs> เราก็ต่อยฟรีไปก่อนขอโอเคเพื่อนเอากุญแจไปแล้วสวยครับ เอาหลบชึบปึ๊บโอเคมันตีมันติด perfect ต่อยครับต่อยโอ้โหเจ็บเจ็บเลย <laughs> ตอนนี้เรานัวนัวไม่ได้ต้องหาจังหวะหลบอึ๊บชึบโอเคหลบไม่พ้นหลบ <laughs> หลบไม่พ้นก็นอนครับผม มาครับเอาพิเศษมาต่อนะครับนะด้วยความที่ว่ามันเป็น challenge ไงโอเคทำไมผมถึงโดนอ๋อโอเคลืมไปว่า skill เรามันไม่อมตะนะครับนะในซาโบมันตั้ง skill มาเราตั้ง skill สวนจ้วงเข้าไปไม่โดนด้วยโอเคสวยผมน่า จะยังมึนๆอยู่ ยังไงซาโบตบโอเคมันมีธงให้ตั้งเคาน์เตอร์นะลูก อ้าวแพ้เลย <laughs> มาครับทีมเรา150,000นะครับเมื่อกี้นี่คือยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับตัดภาพมาอีกทีผมมองอีกทีแม่งแพ้แล้วนะครับ <laughs> ตอนตายมัวแต่รอตายนะครับนะไม่ได้กดตัวไปเล่นสักทีนะครับนะมาครับ ready มีท่านผู้ชมขอมานะครับแล้วแบบว่าให้เล่นโรเจอร์หมัดเขียวนะครับนะก็ โรเจอร์หมัดเขียวเนี่ยผมไปลองเล่นในรหัสเทนไซหรือว่ารหัสอีกรหัสหนึ่งของผมก็ มันก็เล่นได้บางเกมนะบางเกมผมก็โดนทืบยับยับเลยนะครับนะไม่แล้วอย่างนี้ก็สบายเลยเด็ อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งที15,000ครับ สกงสกิดนิดนึงเรายืนตรงนี้สบายเลยครับสบายสบายโซโลเขา AFK แล้วปะเนี่ย วายแต่ว่าผมชาร์จตรงนี้แบบฟินๆยามาโตมา ถ้าเราโดนตีล้มเราจะล่วงเอานะครับนะ โอเคต่อยธรรมดาไปก่อนชึบชึบหลบโอเค หลบพ้นไหมเนี่ยโอเคถือว่าพ้นแล้วครับถือว่าพ้นแหละ <laughs> มันไม่ติดอะไรลบไม่ตั้งด้วยเอาแล้วผมต่อยไปไหนต่อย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  ต่อยโอเคโอ้โหยามาโตะมันเดินอันนี้ bot ปะเนี่ย <laughs> มันดูแปลกๆแต่ว่าไม่น่าใช่ bot ซันจิเขาไปชาร์จอยู่ แต่โซโลไม่ขยับเลยเว้ย3 2เอาไปถึงไหมไม่ถึงช่างมันไม่เป็นไรครับโอเคหมดยังเอ้าโอ้โหโดนลุจิขัด เหลือแค่หนึ่งเหลือแค่หนึ่งโดนต่อยอีกโอเคไม่เป็นไรเรายังทนได้ครับเราขอแค่เก็บ หลบเข้าไปโอเคสวยต่อยสวนครับ ต่อยสวนต่อยสวนจะตายแล้วขอแค่เก็บผมขอแค่เก็บ ผมขอแค่เก็บโอเค <laughs> โอเคเกมนี้ก็ชนะไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้แต้มเท่าไหร่นะครับนะ มาครับผมได้แต้มมา 16,000 นะครับนะไปเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับมาผมเกมนี้ก็เกมที่3นะครับ challenge รอบนี้ก็ต้องเก็บ 60,000 แต้มนะครับนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับก็เล่นแป๊บๆถ้าชนะไปสัก 5-6 เกมนี้ก็หมดแล้วเต็มแล้วนะครับนะ ไปฝั่งนู้นมีโซโลวิ่งขาวด้วยน่าจะต้องได้วัดอีกแล้วมาครับ ready แล้วเราเอากุญแจไปชาร์จดีกว่าขอได้เปล่าโอเคไปครับ skill 2ไปเสร็จปุ๊บหาช่องครับ หาช่องโลมาก็ยัดเข้าไปก่อนมีใครซ้อนไหมเสียวจาบาหลบครับโอเคถือว่ายังหลบได้อยู่ยังไงจาบาโอ้เราเสีย skill มาตายไปแล้วล้มไปดิ <laughs> หมายถึงผมเนี่ยแหละล้ม อ้าวไม่แดกก็โดนโอเคล้มครับรอกุญแจมายังไงไม่ตีครับเขาไม่ตีหรอกเขาน่าจะรอ skill นะครับ skill อีกก็หลบได้อีกแต่ว่าทำไมมันโดนไปปลายวะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนช่วยผมด้วย <laughs> วายผมโดนลุม เพื่อน ช่วยผมด้วยหลบ ต่อยไม่ได้ <laughs> ไม่หลบผิดจังหวะ <laughs> หลบผิดจังหวะไปถึงเอาแดดอย่างนี้ก็โดนสิครับอ๋อมันมีอันนี้มันมีโล่อยู่ โอ้โห จาบามันแรงแรง แล้วผมไม่มีโอเคจ่าย skill มาตามไปก่อน อุ้ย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 ผมโดน skill อะไรวะอ๋อโดน skill พิเศษ ขอเก็บกุญแจขอเก็บกุญแจจะชาร์จจะชาร์จจะชาร์จพิเศษยาพิเศษยาโอเคเอากุญแจร่วงไม่ล้มแต่กุญแจร่วง โอ้โหตายละสวยครับ ตรงนี้มีจาบา ตัวอยู่แล้วเหลือนี่ไงเหลือมีฮอกโอเคมึงเก็บนี้ก่อน นี่จะเรียบร้อย <laughs> กำลังจะหันไปเลยว่าแชงมันจะแทงไหมไม่ต้องถามเพราะว่ามันจะแทงไหม มาครับตอนนี้เพื่อนเก็บกุญแจแล้วก็เคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์ <laughs> ชาร์จธงชาร์จกุญแจ ยังไงผมมาแล้วจ้าโอเคมียังไงหนวดขาวเอาเปล่าสักยกไหม เปลี่ยนก่อนผมเปลี่ยนเป็นสายมัดก่อนเอาแดแล้วแดแล้วก็ไปโอเค ตรงนี้ก็ไม่ยากไม่เย็นครับเกมนี้โอ้โหมองไม่เห็นจาบา <laughs> ยังไงแชงลบหลบไม่พ้นหลบ <laughs> แอนิเมชันเขายังไม่มาเลยผมไปรีบกดหลบซะแล้วโอ้โหแล้วตอนเมื่อกี้คือเพื่อนจะแบบว่าชาร์จจนจบอยู่แล้วแล้วก็ไม่จบโอเคไม่เป็นไรครับจาบา ผมให้เลยเดี๋ยวผมวิ่งไปแป๊บเดียวโอเคจบครับ <laughs> คือเหลือแค่2แต้มอ่ะก็แค่ถือช้าเนี่ยมันจบแต่ว่าเพื่อนน่าจะโดนขัดก่อนนะครับนะโอเคไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go ก่อนไปนะครับเกมนี้ผมก็ได้แต้มมา 16,000 นะครับนะก็เท่าเดิมนั่นแหละนะครับนะน่าสูงสุดน่าจะได้ประมาณเท่านี้แหละนะครับนะไม่น่าได้เยอะไปมากกว่านี้แล้วนะสำหรับของผมนะก็โอเคไปเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับฝั่งผมครับ160,000เกมนี้ครับฝั่งนู้นมีกราฟ2ตัวเลยนะก็ ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ไหวก็ต้องไหวนะโอ้โหกราฟ2ตัวซะด้วยแล้วก็มีโคบี้นะครับนะโอ้มีกราฟเหรียญโบอา ไว้ตุยแล้วมาครับ ready ผมจะไวเท่าโรเจอร์ไหมเนี่ยอึ๊บปึ๊บอึ๊บโอ้โหเก็บไม่ทันเลยป้าย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเป็นตัวสนับสนุนเพื่อนแล้วกัน ระยะนี้น่าจะโดน Galaxy ดีไว้หัวแตกใช่ไหมโอเคเขาแจกจ่ายไปแล้วอุ้ยโซโลโดนอย่างนี้ เอาไปก่อนโซโลสวยๆครับ 10,000 รอครับรอเราเป็นเสือสายซุ่มครับในวันพีซแตมปีด โลกรุจิแม่งก็ทำตัวอย่างนี้เลยครับซุ่มๆไปเรื่อยๆซุ่มๆไปเรื่อยๆโอเครอครับรอเขาลุกขึ้นมาอุ้ยไม่ได้มองหน้ามองหลังอะไรแล้ว ต่อยเอ้ยต่อยไปไหนเพื่อนต่อยไปไหนเพื่อนคุยกับตัวเองซะแล้วอ่ะโอเคกราฟโดนไปก่อน กราฟโดนไปก่อนโอเคโดนถือว่าโดนถล่มหนักอยู่ลบต่อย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 โอเคสวยครับ ต่อยในธงเราจะเด้งเลือดด้วยใช่ไหม มันเป็น trade มันเป็น trade มันปาดแน่เอ้ยผมกดผิดโอเคเรายังมี skill มาตัดในการหลบ skill อีกทีหนึ่ง <laughs> ไปต่อยเข้าไปอุ้ยโอ้โหแล้วโดนแทงขนาดนี้ ให้ผมรอดไงเนี่ย <laughs> มาครับเล่น challenge ผมก็จะ สามารถที่จะกดแบบโดยไม่เปลี่ยนตัวได้เลยยังไงล่ะโคบี้อุ้ย2ตัวเลยอุ้ยชิวๆแจ่มๆยังไงโคบี้เอาไปนู่นแล้วผมตามไงแล้วผมตามสุด ให้ตรงนู้นเพื่อนเขาชาร์จไป ตรงนี้ผมจะทืบโคบี้อุ้ย โอ้โหเขามี honesty แบบเต็มกราฟอ่ะผมโดนทีก็หลับสิครับรออะไรดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะประสบปัญหาอ่ะโอเคปัญหาของเพื่อนก็คือปัญหาของเราแล้วตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมไปชาร์จให้เพื่อนถ้าผมลงมาแล้วผมไม่ตุยก่อนนะ สวัสดีจ้า โดนไปหนึ่งทีโอเคสวยๆครับเปลี่ยนอุ้ยจะไปเปลี่ยนน้องตรงทำไม เราอย่าทำเราทำให้ทุกนาทีมีค่าอ้าวเฮ้ย อันนี้โดนอะไรหลบโอเคหลบไม่พ้นอ้าวโอเคเราชาร์จเสร็จพอดีไม่ได้ดูเลยว่าชาร์จถึงไหนแล้ว ยึดสนแต่ว่าจะยืนอยู่ยังไงให้ได้นานที่สุดแค่นั้นแหละนะครับนะโอเคเกมนี้เพื่อนแบกดีนะครับกดไลค์ให้เลยนะครับมาครับเกมนี้ครับถ้าเกมนี้ผมชนะก็จะเก็บของรางวัลจนหมดแล้วนะก็แต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะเด็ก <laughs> ก็ต้องรอดูกันไปโอ้ยฝั่งนู้น140,000มีซันจิด้วยผมก็อยากเล่นซันจิร่างนี้เหมือนกันนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้นมันมาเล่นเลยนะครับนะถ้าปั้นมาเล่นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะอัดลงช่องนะซันจิสำหรับซันจิ3สีนะครับนะ มาครับ ready แล้วฝั่งเรามีเราเป็นสายวิ่งคนเดียวเดี๋ยวเราจะเอากุญแจไปเสิร์ฟฝั่งนู้นกันขออ้อมไปแล้วกันนะครับนะถ้าไปตรงๆนี้น่าจะโดนคุซันสาดเสเทเสีย ยังไงจ้ามันรู้ว่าผมมาโอเคเอาไปหนึ่งหมัดหลบโอ้โหได้แบบฉิวเฉียดขอตั้ง skill อมตะโอ้ยตั้ง skill ไม่ทันโดนคุซันแช่ต่อยไปก่อน โอเคหลบต่อยต่อยต่อยโอ้ยโดนแช่ไม่เป็นไรครับโดนแช่แล้วเรากุญแจไม่ร่วงครับ ตั้ง skill โอ้ยจะไปตั้ง skill อมตะพอดีให้กุญแจมันอยู่นานๆนะครับนะ ตรงนี้เราก็ต่อยไปก่อนครับต่อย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 โอเคยังไม่โดน burst ก็ยังพอรอดยังไม่โดน burst โอเคยังไม่โดนอีกยังไม่หยุดอีก <laughs> ให้ผมยืนต่อพี่ผมขอกุญแจอย่าโอ้กุญแจมันกลับไปแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนก็ต้องเอาออกมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหเราโดน stun ต่อยสวนหมัดไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวหลบ แทงสวนโอ้ไม่ทัน skill นี้มันไม่อมตะนะครับมันโดนสวนได้นะถ้านัวๆอย่างเงี้ยตั้งไปยังไงโดนขัดแน่นอนนะครับ หลบหนึ่งทีต่อยไปไหนแยะโอ้รุจิมันผมชอบเล็งมั่วไปทั่วนะครับนะ โอเคเพื่อนรอเพื่อนเล่นนะครับ รอเพื่อนกุญแจตกหลบหนึ่งทีต่อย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 มันมีอาคามันมีอาคามันจะโปรยโอเครอมันต่อยเอ้าโอ้โหมันถึงด้วยลืมไประยะผมลืมไปแล้วว่าระยะมันขนาดไหนหลบหนึ่งทีต่อยโอ้หลบไม่ได้ด้วย สวยครับโคบี้เก็บให้ ต่อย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  หลบเข้าไปอีกตรงนี้นัวตรงนี้นัวกันเลยอ่ะตรงนี้นัวก็ได้ทั้งวันอ่ะบอกเลย <laughs> นัวก็ได้ทั้งวันต่อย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 ดิสโลอาคาไปครับ นัวอีก อย่างโนได้อีกเอานิจิโดนไป10,000กระเด็นไปก่อนนะครับโอเคโคบี้มันเก็บคนเดียวเลยผมไม่ได้ชาร์จเลย เอ้ยโอ้โหโดนแช่โอเคต่อยต่อยต่อยเด้งเลือดครับอย่าไปโดน burst <laughs> โดน burst โดนล่วงโดน burst เดี๋ยวซวยครับ หลบหนึ่งทีโอเคไม่พ้นนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้หลบขอหยิบกุญแจสวยครับให้ผมได้ชาร์จหน่อยเถอะเพื่อน โอเคครับคูซันมันสาดแน่อึ๊บจึ๊บหลบโอเคไม่โดนครับคือหลอนไปเองไง <laughs> หลอนไปเองโอเคครับเกมนี้ good job ครับเกมนี้ก็ชนะครับเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่เราได้กันดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับแต้มที่ได้ก็ 16,000นะครับนะโอเคก็ของขวัญเก็บครบพอดีนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูเหรียญรุจิก่อนจะปิดคลิปกันสักเล็กน้อยนะครับนะและนี่ก็เป็นเหรียญรุจินะครับนะที่ผมนั้นได้ใส่มานะครับไปยืมของเจ้าซาโบมาใส่นะครับนะเป็นเหรียญ สายวิ่งพื้นฐานนะครับนะเป็นลอแดงเลโดซ่านะครับนะแล้วก็มีโดฟามิงโกแดงวิ่งแดงเนาะเลโดซ่านะครับนะก็จะทำให้ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้นนะครับนะพวกคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับนะใส่พลังชีวิตป้องกันนะครับนะพลังโจมตีไม่ได้อัดเยอะนะครับนะอัดนิดเดียวนะครับนะอัดไปแค่ 12% นะครับนะจะเน้นไปทางป้องกันกับพลังชีวิตเนาะสำหรับรุจิของผมนะครับนะถ้าสมมติว่า ในอนาคตผมได้บิวคุณสมบัติเพิ่มเติมให้รุจิผมจะใส่HP กับป้องกันผมจะเน้นป้องกันให้ตันก่อน HP ตามหลังแล้วก็HP คือยังไงมันตันอยู่แล้วถ้าเราหา 24% ได้เนี่ยยังไงมันโอ้โหโคตรดีนะครับจะทำเหรียญให้รุจิเนี่ยคือเต็มเต็มแน่นอนพลังชีวิตเลือดมันเยอะแน่นอนนะแล้วก็ค่อยไปเน้นพลังโจมตีนะครับนะเพราะว่ารุจิเนี่ยถ้ามันไม่โดน burst ตายเนี่ยแล้วมันได้ต่อยฟรีในธงเนี่ยโดนตัดเลือดก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับนะคือมันโดนแหละแต่ว่ามันโดนแป๊บเดียวนะครับนะแต่ว่าแล้วถ้าเรายิ่งได้ต่อยฟรีในธงเนี่ยคือถ้าเราไม่โดน burst ตายไม่โดนกราฟ burst ตายอะไรเงี้ยถ้าเราได้ต่อยฟรีในธงแล้วเลือดเด้งตลอดเนี่ยบอกเลยว่าเราโคตรจะฟินนะครับนะมันเป็นตัวที่เล่นใครที่เล่นเข้าช่ำชองเข้ามือเนี่ยคือบอกเลยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับนะไม่ผมว่าไม่เคยหลุด meta นะตอนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยยังไม่เคยหลุด meta นะคือมันแบบมัน standard ใน meta มาตลอดนะครับนะรุจินี่คือมาตลอดไม่เคย drop นะครับนะไม่เคยแบบ peak กับจุด peak ก็มีนะครับนะแต่ว่าไม่เคย drop เกินไปอะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ subscribe นะเป็นกำลังใจไปกันด้วยนะครับนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสตูดิโอ next studio นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ